อบว่างเยอะเลยอ้าวคาบการบ้านก็คือให้เคลียร์งานนะคะ ประวัติศาสตร์ ที่ให้ทำใส่กระดาษ เอ สี่ อ่าจุใจโอเค มีช้างน้อยเหมือนเดิม ตกแต่งเพิ่มเติมอีกได้นะลูก
ตกแต่งระบายสีได้ยังคะ
ไหนครบสิบสองอันไหมลูก
ครบแล้ว
อ่าครบแล้วตกแต่งเพิ่มเติมด้วยหน่อย แล้วก็ค่อยระบายสีเพิ่มเติมอีกนิดนึงมันว่างเกิน ตกแต่งเพิ่มเติม วันนี้งานค้างของเรามีคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เสร็จไหม ข้อที่แปดข้อเดียวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ น่าจะเสร็จกันหมดแล้วโอเค
แต่หนูเสร็จหมดแล้วค่ะ
ก็น่าจะมีแค่ประวัติศาสตร์อันเดียวเนาะ เป็นชิ้นงานหนึ่งปีมีสิบสองเดือน พอให้คุณครูเปิดอะไรให้หรือเปล่าตอนนั้นเหมือนได้ยิน ให้คุณครูเปิดอะไรเฮ้อให้คุณครูเปิดอะไรให้
พ่อบอกว่า
ฮะ ให้คุณครูเปิดอะไร
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ค่ะ
ประวัติศาสตร์อันไหนลูก เปิดอันไหน
น่าจะเป็นอันนี้ค่ะ
อาร์ตี้ตกแต่งยัง ข้างบนว่างอยู่เลย พอดว่าอะไร เดี๋ยวให้เวลาลูกๆตกแต่งเพิ่มเติม ให้คุณครูดูก่อนนะคะ ให้คุณครูตรวจสอบก่อนว่าถูกหรือยัง โอเคไหม เพื่อมีผลต่อคะแนนนะคะ
ค่ะโอเคค่ะระบายสี
ไหนดู
แบบนี้ใช่ไหมคะคุณครู
ไหนโชว์เลย ใช่ค่ะอาชีขีดขอบด้วย
คุณครู ค่ะระบายสี ไหมคะ
ไหนอาร์ตี้โชว์สิ ปาริชาติ คุณครูบอกว่ายังไง ทำไมคุณครูต้องพูดกับน้องอุ้มหลายรอบ คุณครูให้ระบายสีทับตัวหนังสือไหม อาร์ตี้โอเค ข้าวหอม ตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็ระบายสีได้ลูก ปริชาติ ปริชาติอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
ทำไมต้องระบายสีทับตัวหนังสือ เธอไม่ได้ยินคุณครูพูดเหรอ เด็กๆคุณครูได้พูดไหมว่าอย่าระบายสีทับตัวหนังสือ
พูดค่ะ พูดหลายรอบแล้วค่ะ
คุณครูต้องพูดยังไงอุ้มถึงจะเข้าใจว่าอย่าระบายสีทับตัวหนังสือ โชว์ซิจะโมโหแล้ว ทำไมฟังไม่เข้าใจสักทีบอกว่าอย่าระบายสีทับตัวหนังสือ อ้าวดูทีนี้ใครจะอ่านออกทีนี้น่ะ ข้างล่างคืออะไร สีน้ำตาล สีแดง สีน้ำเงินคืออะไร
หนูดูไม่ออกเลยค่ะ
ใครจะตรวจได้คุณครูบอกว่าอย่าระบายสีทับตัวหนังสือไม่ใช่หรอหนูไม่ได้ยินหรอหนูได้ยินไหมที่คุณครูพูด ทำใหม่ค่ะ ไม่อนุญาตให้ผ่านทำใหม่ เอาแผ่นใหม่มาทำ ถ้าระบายสีทับมาอีกก็จะให้ทำใหม่อีกค่ะ ไปเอากระดาษแผ่นใหม่มาทำใหม่ค่ะเชิญ มันอ่านได้ที่ไหนเราบอกว่าอย่าระบายสีทับ ก็บอกว่าอย่าระบายสีเข้มก็เอาสีแดงมาเลยสีน้ำเงินอย่างเงี้ย ไปเอาแผ่นใหม่มาทำ คุณครูคิดว่าคุณครูพูดหลายรอบแล้วนะ เรื่องระบายสีเนี่ย ถ้าระบายเข้มทับตัวหนังสือจะเป็นยังไงคะ อ่านออกไหมลูกคนตรวจเนี่ย
ตรวจเนี่ย ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกนะคะ หรือว่าไม่อยากได้คะแนนก็แล้วแต่นะ คุณครูอ่านไม่ออกคุณครูก็ไม่ให้คะแนนนะคะ เพราะไม่รู้จะส่งทำไม ส่งให้คนตรวจอ่านไม่ออก ระบายสีแดงสีน้ำเงินทับมาหมดเลย แล้วคุณครูจะอ่านยังไง ส่งได้ค่ะ แต่ไม่ให้คะแนนนะคะ พูดย้ำหลายรอบมากบอกว่าให้ระบายจางๆ อ่อนๆ เข้าใจคำว่าอ่อนๆไหมคะ อาร์ตี้โชว์ น้ำตาลโชว์ โชว์ให้ปริชัดดูซิระบายอ่อนๆเนี่ยเขาระบายยังไง ของตัวเองเอาสีแดงอย่างเงี้ยลูก คุณครูพูดหลายรอบแล้วนะกับอุ้มเนี่ยเรื่องระบายสีเนี่ย ดูของเกรซสิ ดูของเพื่อนสิเขาระบายจางๆ มันถึงจะอ่านได้ เอาแผ่นใหม่มาทำค่ะ ลูกเข้าใจคำว่าจางๆไหมอ่ะ เข้าใจ แต่ไม่ทำใช่ไหมคะ เข้าใจทุกอย่างที่คุณครูพูดแต่ไม่ทำใช่ไหมคุณครูจะได้เข้าใจแบบนั้น ระบายอ่อนๆนะลูก ขีดเบาๆ ไม่ใช่หนูกดจนสุดแรง จางๆ โอ้ยบ่นแต่คนเดิมอยู่เนี่ย ก็บอกว่าอย่าให้บ่นคนเดิมควรปรับปรุง ก็แบบเดิมที่ตัวเองทำเนี่ยมันไม่ผ่าน คุณก็ต้องควรปรับปรุงหรือเปล่า บอกว่าให้ปรับปรุงปรับปรุง ทำแบบเดิมเรียกปรับปรุงไหมล่ะ ทำใหม่เลยค่ะ ไม่ให้ผ่านค่ะ ถ้าจะไม่ทำใหม่ก็คือไม่ให้คะแนนชิ้นงานนี้แค่นั้นค่ะ เลือกเอา ก็อุตส่าห์โอเคให้ระบายสี ก็ยังระบายแบบเดิม ก็ไม่ผ่านเหมือนเดิมค่ะ แต่การเขียนการทำกรอบโอเคแล้ว แต่ระบายสียังไม่ได้ เอาให้คุณครูดูก่อนนะคะ คนอื่นๆนะ
ระบายสีหรือยังคะ
ไหนดู เอา background ออกลูก อาการครบสิบสองอันหรือเปล่า ครบไหมลูก เอาถามครบไม่ครบมาแลบลิ้นเดี๋ยวดีดเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ครบหรือไม่ครบสิบสองอันน่ะ
เฮ้ยยังไม่ครบครับ
ทำให้มันครบ ปิด YouTube ไหนเอาแกนโอเคลูกข้อครบสิบสองอันตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็ระบายสีได้เลย
เปิดให้หน่อยค่ะ
คณิตเหรอ
อันนี้เหรอ
โอเคได้
โอเคได้
ใช่ไหมคะคุณแนทให้ทำข้อแปดข้อเดียวใช่ไหม
ข้อห้าใหญ่ถึงข้อแปดใหญ่ค่ะ
อ่าข้อห้าใหญ่ถึงแปดใหญ่
คุณครูนั้นให้ทำถึงข้อแปดใหญ่แปดใหญ่
โอเค คุณครูแนทบอกว่าห้องนี้ทำงานเร็วก็เลยสั่งเยอะนะคะ คุณแนทบอกว่าห้องนี้เขียนเร็วก็เลยให้ทำเยอะ ก็ถือว่าเป็นการที่ดีนะที่คุณครูเห็นเราทำงานเร็ว
คุณครูครับทำข้อเก้าไหมครับ
ไม่ลูกถึงข้อแปดครับ ทำข้อแปด อันนี้ของคณิตคุณแนท
คุณครูคะหนูเสร็จหมดทุกอย่างแล้วค่ะหนูไม่มีงาน
อ่า เรียบร้อย เสร็จทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะลูกค่ะ คุณพ่อมาเอาแบบประเมินหรือยัง
มาเอาแล้วค่ะ
โอเค ได้สมุดคำศัพท์หรือยังเปิดดูซิ ไปดูหรือยังตรวจสอบหรือยัง
เดี๋ยวไปดูกัน
สมุดคำศัพท์ สมุดลูกเสือ หนังสือลูกเสือได้ครบไหม ตรวจสอบเลย ตรวจสอบข้างในถุงซิ เด็กๆต้องนำถุงเดิมกลับมาส่งด้วยนะคะลูก ต้องนำถุงเดิมกลับมาส่งด้วย ซองเดิม เพราะว่าซองนั้นจะมีชื่อของลูกๆนะคะ แล้วก็เลขที่อะไรเรียบร้อย จะต้องใส่ซองเดิมกลับมา
หนูตกแต่งเสร็จแล้วค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะคุณครูฝนมีสมุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็มีอัน
คำศัพท์ นะคะ คนที่มารับเสร็จแล้วเขียนคำศัพท์ต่อ
คุณฝนเสร็จแล้ว
นี้ด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะ
คุณครู
นั่นแหละ อันดาก็เขียนคำศัพท์ที่ถึงล่าสุดใส่เล่มเก่า
ครูฝนค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
คนที่เสร็จแล้วเขียนคำศัพท์ได้เลย คำเดิมต่อเล่มเก่าที่รับไป
เห็นไหมคะคุณฝน
อ่าโอเคค่ะน้ำตาล
เนี่ยค่ะ
ในน้ำโล ใกล้ๆไม่เห็น
นี่ค่ะ
ครบสิบสองไหม
นี่ค่ะครบสิบสอง
อ่าระบายสีค่ะ คนนี้เสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะคะ สมุดคำศัพท์เล่มเก่าคุณครูจะใส่ไปในซอง ให้เอาสมุดคำศัพท์มาเขียน เขียนต่อเล่มเก่า เหมือนคำที่เจ็ดสิบเท่าไหร่นะหายไปน้ำตาลคำที่เท่าไหร่นะลูก เจ็ดสิบเจ็ดหรอ
เจ็ดสิบเจ็ดหรอ
หรือเจ็ดสิบหกเนี่ยแหละให้ลูกๆข้ามไปเลยนะคะ
เจ็ดสิบหก
ให้ลูกๆข้ามไปเลย
คุณครูครับ
ครับลูก
ลูก ทำ
หนูจะเขียนคำศัพท์แต่หนูไม่มีสมุดค่ะ
คุณครูฝนวงกลมในคำศัพท์ในคำศัพท์ ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ที่คุณครูวงกลมให้คือผมเขียนผิดใช่ไหมครับ
วิชาอะไรลูก คำศัพท์เหรอ
เออ
ใช
ครับ
่
ผมเขียนผิด
ใช่ค่ะ ไปดูสิเขียนผิดตรงไหนอะ
รู้แล้วครับเดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยว
เขียน
อ๋อ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษอีกแต่หนูไม่มีสมุดค่ะ
อ่า สมุดหนูอยู่ สมุดเล่มใหม่หมดเหรอ
ครูค่ะ หนูทำเสร็จแล้วค่ะ เล็กๆสีขาวค่ะ
อ๋อ พ่อแม่น่าจะมาเอาวันเสาร์ ปริชัดครบสิบสองอันหรือยัง
แล้วค่ะ
อ่ะระบายสีทีเนี้ย ถ้าระบายแบบเดิมอีกให้ทำใหม่อีก บอกว่าให้ระบายจางๆ เอาสีขีดขอบก็พอ ข้างในไม่ต้องระบายเลยส่วนเรื่องเอ่อแบบประเมินนะลูก เรื่องคลิปนะคะ ใส่ชุดนักเรียนเท่านั้นย้ำนะคะ ถ้าไม่ใส่มานี่ให้สักศูนย์เลยดีกว่าไม่ให้เลย ใส่ชุดนักเรียน รองเท้าถ้ารองเท้าหนังไม่มีใส่รองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ แต่ไม่ควรชุดนักเรียนแล้วรองเท้าแตะนะลูกเนาะ รองเท้าคีบอย่างนี้ไม่ควรเนาะลูกเนาะ ก็เป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าสุภาพก็ได้ถ้าจะถ่ายเห็นทั้งหมดนะ แต่ถ้าถ่ายครึ่งตัวก็ไม่เป็นไร
คุณครูค่ะ
ค่ะ
แต่หนูไม่มีรองเท้าอะค่ะ
รองเท้าผ้าใบค่ะลูกคนเราไม่มีรองเท้าผ้าใบเป็นไปไม่ได้นะ
หนูไม่ยังไม่ได้ซื้อรองเท้าผ้าใบไง
โอ้ก็อันเก่าแล้วแหละไม่จำเป็นต้องอันใหม่หรอกค่ะ
คะ
รองเท้าผ้าใบก็ลูกขาวิชาการงานเราต้องอัดคลิปตั้งแต่ใส่ถึงรองเท้าถุงเท้าด้วยนะคะ เอาตั้งแต่เสื้อผ้ากางเกงจนถึงรองเท้าถุงเท้าด้วยนะ
แล้วหนูใส่ตอนอนุบาลเรียนหญิง
เออ อนุบาลยังมีเลยรองเท้าผ้าใบหนูใส่รองเท้าแตะมาโรงเรียนเหรอลูกอนุบาลหนูใส่รองเท้าอะไร ก็ใส่อันเดิมนั่นแหละอ่ะไอรินครูให้คะแนนแล้วลูก ใส่แต่งตัวมาจนถึงถุงเท้ารองเท้าเลยนะ วิชาการงานนะลูก ถ่ายคลิปอัดการแต่งกายนะคะ ลูกจะต้องแต่งเอง แต่งยังไงเริ่มจากตรงไหนพูดมาแนะนำตนเอง หนูชื่อเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรนะคะห้ามเขินกล้อง บางคนคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยตัดต่อเลยใช่ไหมคะ ตัดแล้วตัดอีก ตัดตรงเขินออกก็มี ก็แต่งตัวนะคะผู้หญิงก็ต้องใส่เสื้อซับก่อนก่อนที่จะมาใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมลูกค่อยเริ่มอัดนะคะ ไม่ใช่โชว์มาเลยนะลูกไม่เอานะอายเขา แล้วก็ใส่กางเกงเขาเรียกกางเกงอะไรกางเกงซ้อนเหรอ ใช่ไหมคะผู้หญิงเขาเรียกกางเกงอะไรลูกคุณครูเรียกสเตย์อ่ะบ้านลูกเรียกอะไร นั่นแหละอันนั้นแหละ
กระโปรงค่ะ
ฮะ
กระโปรงค่ะ
ไม่ที่ยังไม่ใช่กระโปรงอ่ะก่อนก่อนกระโปรงอ่ะที่ใส่ซ้อนน่ะลูก
เรา กระโปรงซับในค่ะ
เออกางเกงซับใน
เรียกบอก ค่ะ
เออบ็อกเซอร์ก็มาโอ้คือมีหลายอย่างเลย นั่นแหละนะคะเรียกกางเกงซ้อนก็ได้ก็ใส่ผู้หญิงก็ควรใส่กางเกงซ้อนก่อนแล้วก็เสื้อซับก่อนนะคะผู้ชายเนี่ยไม่ต้องเสื้อซับก็ได้หรือถ้ามีก็ใส่ก่อนก็ได้แล้วค่อยอัดคลิป ใส่เสื้อผ้าใส่ถุงเท้านะคะลูก ใครแต่งตัวไม่เป็นนี่ไปฝึกซ้อมใส่กระดุมเลยนะ วันนี้หนูจะมาฝึก สาธิตการแต่งกายด้วยตนเองไม่ใช่เรียกคุณแม่แม่แม่มาใส่ให้หน่อยแบบนี้ไม่เอานะคะไม่ได้คะแนน ต้องแต่งเองนะลูกกระดุมก็ต้องติดเอง ถุงเท้าก็ต้องใส่เองรองเท้าก็ต้องใส่เองโชว์คุณครูโชว์ตามคลิปนะคะถึงจะได้คะแนน ไม่ใช่ใส่เสื้อเสร็จแล้วขอบคุณค่ะเอาใส่แค่เสื้อโชว์ใครก็ใส่ได้สิ แล้วก็อะไรอีกอัดคลิปอะไรอีก มีอัดคลิป วิชา อะไรนี่ วิชาประวัติศาสตร์ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ บอกประวัติความเป็นมาความยาวเอ่อของตนเอง นะคะก็บอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรนะคะ เอ่อเกิดอยู่ที่ไหน นะคะคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรเป็นคนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะลูกนะเป็นการเล่าประวัติของตนเองนะคะ อันนี้เรื่องประวัติศาสตร์ก็คือต้องเล่าประวัติความเป็นมาของตนเองว่าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเกิดที่ไหนตัวเองเป็นคนจังหวัดอะไร นะคะเป็นการเล่าประวัติประวัติคือผ่านมาแล้ว ไม่ใช่ว่าหนูอยากเป็นคุณหมอค่ะไม่ใช่นะคะอนาคต ประวัตินะคะเล่าประวัติของตนเอง ความยาว สามถึงห้า นาทีเอาสั้นๆสักสามนาทีก็พอ ต่อมา คลิปต่อมา วิชาสุขศึกษานะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอและอธิบายการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายมาสามอย่าง อวัยวะภายในนะลูก ที่อยู่ข้างในเช่นตับไตหัวใจพุงนะคะ ปอดม้ามอะไรอย่างเงี้ย เช่นหัวใจทำหน้าที่อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอัดคลิปวิดีโออธิบายการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายหนึ่ง ปอดทำหน้าที่อะไร ฟอกอากาศใช่ไหมคะ หายใจเข้าหายใจออกใช่ไหมลูกสอง สมองทำหน้าที่สั่งการ สั่งส่วนต่างๆของร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เอาภายในนะคะ สามไส้ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยง่ายๆเอง อยากทำเองจังเลย ทำไมง่ายจังเนี่ย แล้วก็ อะไรนี่ ทัศนศิลป์ ให้นักเรียนนะคะ อธิบาย การเก็บรักษาสีไม้นะคะ เก็บสีไม้เก็บยังไงนะคะ อธิบายมาสักสี่ห้าข้อหรือสักสามสี่ข้อก็ได้ว่าหนึ่งเก็บใส่กล่อง สองเล้าก่อนเก็บใส่กล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อธิบายมาว่าเก็บยังไง เก็บสีไม้เล่ามา เนาะลูกเนาะ พอดไม่เล่นแชทค่ะ ไม่มีใครอนุญาตให้พิมพ์นะคะ และพิมพ์พิมพ์ให้มันอ่านออกด้วย เนาะ ตั้งแต่สอนมาเนี่ยยังไม่มีใครกล้าพิมพ์แชทเลยนะ
คุณครูค่ะ ค่ะ
อ่ะตั้งโอตกแต่งยังลูกระบายสียัง
ผมได้สีแล้วค่ะ
โอเค เนี่ยมีความผิดแล้วก็ปิดกล้องหนี เด็กชอบเป็นอย่างนี้ ต้องโดนครูด่าเด็กแบบเนี้ย พิมพ์อะไรก็ไม่รู้อยากเล่น รู้รู้น้อยซะแล้ว ด่านะนี่ด่านะนี่ ไม่ได้กลัวเด้อ พิมพ์อะไรพิมพ์อะไรอ่านก็ไม่ออก พิมพ์ว่าอะไรอ่านให้ฟังหน่อยสิ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยนะคะ นักเรียนคนที่เสร็จแล้วไปพักนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะลูกนะที่เก่าเวลาเดิมมาให้ตรงเวลาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อน วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูก สวัสดีค่ะ